ของเฮ็ดหยังกะ
อุ้ย มึงดู พี่น้อง พี่น้องดูนะครับเนี่ย เห็ดตะไคนี่นะครับ คุณแม่นี่ไปเก็บมานะครับ ดูดิ คุณแม่ไปเก็บมา โอ้ คุณแม่ทินนี่ รู้แล้ว เขารู้ว่าลูกชอบเห็ด ชอบเข้าป่าเห็ด เขาก็เลยไปเก็บมาเองเลยครับ เก่งมากเลยครับ ดูดิ เขาไม่กลัวแม้กระทั่งยุงนะครับ ไปนะ ติดตัว ตอนที่คุณแม่ไปเก็บนี่ผมไม่รู้นะครับ <laughs> เขาไปเก็บมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ เขาไปเก็บป่าไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้เลย โอ้ ดูครับ สวยๆ งั้นเนี่ย เห็ดตะไคนั่นนี่ครับนี่ โอ้ ดูครับ ดู มีเห็ดดินครับ เห็ดดิน เห็ดบางเห็ดผมก็ไม่รู้จักนะครับ นี่มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดขี้ขมากว่ะ ยายว่าอย่างเงี้ย มีสองสามเห็ด นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง นี่ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งนะครับ ดูครับพี่น้อง อ่ะ ต่อไปก็จะแกงแล้วก็จะกินให้พี่น้องดูนะครับ อย่ากลืนน้ำลายตามนะครับ กลืนได้กลืนเลยนะครับ กลืนน้ำลาย <laughs> พูดเล่นครับ พูดเล่น ติดตามชมได้เลยครับ หลังจากทำความสะอาดเห็ดเสร็จนะครับ ก็จะไปเก็บยอดใบติ้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาย่างนะครับ ย่างเห็ด แล้วก็ตำเห็ดกินนะครับผม ตอนนี้ผมจะไปเก็บใบต้นติ้วนะครับ ใบอ่อนนะครับ เพื่อจะมาแกงใส่กับเห็ดตะไคนะครับ ไป ไปกับผมครับ ไปด้วยกันเลยครับ เราต้องเดินเข้าไปนะครับ ใบติ้วอยู่ตรงหน้านี่ครับ พอได้เก็บอยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ โอ้ สวยมากครับ สวยมากนะครับ ติ้วขาวนะครับต้นนี้ มา เก็บด้วยกัน แกงอร่อยอร่อยนะครับ เห็ดนะครับ วันนี้เห็ดป่านะครับ คุณยายทินไปเก็บมานะครับ ไปหามาครับ นี่ลูกไม่รู้เลยนะครับเนี่ย เอาไปพอแกงนะครับ ไป โอ้ บรรยากาศดีมากครับ ดูครับ ต้นไม้ครับ ดอกไม้ บรรยากาศดีมากนะครับ เฮ้ย เก็บอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะพอแล้วนะครับ ครับ นี่คือเรียกว่าต้นติ้วนะครับ ติ้วขาวนะครับ พยายามที่จะเอาไปชำแล้วครับ แต่ไม่ติดครับ ทำไม่เป็น <laughs> เอาไปชำที่บ้านนะครับ แต่ไม่ได้ครับ ครับ น่าจะพอแค่นี้ก่อนแล้วครับ ครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ โอเคครับผม ครับท่านผู้ชม กำลังจะได้กินเลยนะครับเด้อ ใกล้จะได้แล้วครับ แซ่บ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ พร้อมกินแล้วครับ มา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวเด้อ แกงเห็ดนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ มา มาพี่น้องมา มาเด้อ นี่ผลงานครับ แซ่บหลายมากมายมหาศาล แกงเห็ดไข่ครับ เห็ดผึ้ง นี่เห็ดผึ้ง นี่ครับท่านผู้ชม เห็ดผึ้งนะครับ แป๊บเดียวครับ ดูครับ ดู ดู กินหมดแล้วครับ แป๊บเดียว แกงเห็ดใส่ผักติ้ว ดูครับ ดูครับ ยอดต้นติ้วเราไปเก็บเมื่อเช้านี่ เข้ากัน นะครับ หมดในพริบตา คำนี้เพื่อท่านผู้ชมแล้วกัน สวัสดีครับ ช่องอ้วนหนองแล้งก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนนะครับ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมติดตามกดซับกดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม